สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล เราก็เลาะเห็ดรอบบ่าย บ่ทันได้มีคลิปลงอยู่มื้อนี้ คาแต่ยากนำรถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทบ่ติด เมื่อย บัดแอดไนกลับมาบัดติดเสย เลาะโลนยากันป้า แจมาตู้กันบ่เออ เฮิมเตี้ย ตัดเพียลุมติดงขวดอ แน่เลาะยากันเนี่ย ให้มูดติเมียงตุกบื้อน่ะเตรียนะ เตรียละงูกนะ อาลูมเจ๊นะเอียลูม เลาะเห็ดรอบบ่าย จะหมานไหม โอ้ เตรียละป้าเนี่ย เพียงไปโลนก็เพียงไม่ไปโลนติกันเนี่ยไว้ อือ อือ คือเหรอฮะ ปะอีดในละป้า เจในละเตรียละ ฮะ เจใน เจตู้หน่วยปะแพะงก็เปียไม่เปอะอีดละกิดิละ เจมาตู้กับปะแพะปะอีดเจในไว้ อีก้ามองอะ เฮ้ย ในเปอะกันนะ โลนแม่กันติเมียง กวยเปียไปโลนละโงกตะกี้กิเดะ กี้ติเมียงเกียงเกยลอ โลนเตรียติไหนไว้ เจตู้ก็ตะเนอะเตรียพอ ถ้าอันออกอะ ฮะ กันไม่ได้นะกูเถื่อนะ มีละกวยเลาะยวงให้ละ เปิดยาดึกอยู่เมียงโต เออ ละตามมาไหนนะ อ๋อ กูเคียนเปียไม้บอลโลนติกี้ ปะ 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 จะกันละพี่ดุด เลาะป่าหาเห็ดรอบบ่าย แจสุตู้ละป้า เลาะโลนที่ไหนวะ กูเถื่อแป้นยี่ในน่ะเตรียนะ โอ้ย เฮอมากลอง กูตอดมันไม่ล่ะ กูบีบืนล่ะ เออ ปะตอดใน ปะตอดใน เออ เมื่อกี้ นี่ ตามมันนะ
โลนอันนี้เห็นยวมมากี้
ยวมละป้า
เฮ้ย น่าเซมกันดิ
เขี่ยรุ่นนะ ที่ตู้เห็นเป็นแล้วไอ้ตู้ เพียงไปอีดกี่ดิ
ไอ้รุ่นมูที่ออกไปนี่
เออล่ะ เนี่ยมันเลย เออ เนี่ยฟังดิน เออ
เอาเลยเดี๋ยว เกยบุ
นี่สิอีดนะตัวแกนะ ตอดอีกทีนะ ตอดอีก
ใบดำใบแดง
ไหนดิเฮิมไหน ปลา เฮิมไหนเขียน
โอ้ มืดดัง เฮ้ย ก็ได้
เขียนอะไรนะ
เออละ อีตักตะอันนั้น
จะลุนอันยรือดิ อันนี้กันปะกะ ตัวอีเปลอนะ ตัวแกนะ อีตอยู่ โอ้ ป้าเอ้ย ป้าไปอีกนะป้า ติตู้ให้ไปเลี้ยงเพียงเปิดดิ
เป็นจับเป็นจับอะไรลูกหนู
อ่ะ มีอะไรตู้ละ มีเทียบละ อันนี้
ใส่ละใส่จะกี่วะ
ตู้ละยะได้กี่เมียงตัวละ ขี้ละตามเดิน
ฮะ ใบดำ
เอาเฮิมแหน่ นี่ เอาเป็นใบดำนี่ นี่เด้ เอานี่ อันนี้ตั้งใบดำ
ใบดำชื่อตัวไหน
อ่ะ นี่อย่าเดินซะไหนป้า กูก็มอฮีอีดอะ ไหน ตะกระดูก โดนไว้ละโงกตามเมื่อกี้ ตู้ตะลิงออกไกลอะ เจ๊ตู้เบอร์ หมอ ฮะ เจ๊ตู้ตะลิงออกเหรอ
เจ๊ตู้ตะลิงอะไร ตู้ตะลิงอะไรอะ
ป้าไปอีดหน่อยนะ ไหน ไหน ไหน
ตาดีเฮ้ย เอียน
เออ ตาโดนแรงอะเลยนะ
ไปอีดวังที่เลยนะ